เฮ็ดแต่กินซื่อๆอย่าไปลอก
อู้พี่น้อง ตับหวานตับหวาน ตับหวานครับตับหวาน
มื้ออื่นผูกเขียน
ครับ อุ้ย น้อง คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
แรงกับไปเมาเฮียนอีแน่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน วันนี้ มาเฮ็ดแนวอย่างแนวกินพี่น้อง มาเบิ่งแนวอย่างแนวกินว่าเฮาสิกินหยังมื้อสวย พี่น้อง
จะแน่นมาติ
อุ้ยพี่น้อง
ฮัลโหล
อาหารสิงโตบ่น้อง
ฮัลโหล ฮะ
คักคัก
แล้วไอ้แตง มัน เมียจะโทรมา
บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง อาหารสิงโตพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยงตอนนี้ก็ เวลากับเที่ยงเที่ยงแล้วครับเที่ยงครึ่งแล้ว
เอาแล้วหัวเดี๋ยวหอดเนี่ยกำลังสิเฮ็ดแนวกิน
พี่น้องครับมาเอ้ยฮะ
กินระเบิดอยู่ตัว
พี่น้อง กุยเกี๊ยวแบบ ยังไงพี่น้อง
ไม่มีอะไร
โอ้แซ่บๆพี่น้องบ่ได้กินนู่นแล้ว
กินโรตี ฟุกบอกไปกินโรตี เฮ็ดแต่กินซื่อๆอย่าไปลอก
อู้พี่น้อง ตับหวานตับหวาน ตับหวานครับตับหวาน
มื้ออื่นผูกเขียน
ครับ อุ้ย น้อง แกหมากดินใหม่ด้วย น้องมึงเลยครับ อุ้ยหมากดินใหม่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังก็เพกา สาบ้านผมเอิ้นบังลิ้นไหมพี่น้อง มึงครับเอ้ยหัวนะ โอ้บงพ้นทหารที่กินครับพี่น้อง เบิ่งครับ เออ
อืม
เป็นไงครับรสชาติ
ครับ สุดยอด
สุดยอด บ่ได้กินโดนไปไหนแล้วครับถามกันนะ
เป็นปี
เป็นปีแล้วครับ โอ้ ครับพี่น้องอันนี้วิธีการกินของคนภาคอีสานนะครับพี่น้องเด้ออย่าด่ามากันเด้อ แนวอย่างแนวกินเฮา บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดให้คนขี้เดียดคนย้านเด้อพี่น้องอันนี้แนวอย่างแนวกินเฮาเนาะ ครับ มือซอยเฮาก็ส่งมืออ่อนๆดอกเพราะท่านได้เป๊กคือได้บ่ <laughs>
ไอ้ก่อน
ครับ โอ้ยพี่น้องผาขี้ริ้ว ปาดพี่น้อง พี่น้องผาขี้ริ้วครับผมมาครับ ปาด
มีหน้าบ้านมันละลายหลาย
โอ้ตอนมึงนี่ผาขี้ริ้วอ่ะ
ยังไงหลายๆไปคิวแล้ว
เอ้ย น้ำโอ๊ตดินนะครับพี่น้องบ่แม่น้ำหยังนะครับนั่นตั้งแก้วกันนะ
กล้วย
แก้วครับพี่น้อง
น้ำมะกระเจี๊ยบต้ม
โอ้ยแก้วกับพี่น้องพวงไปพูดแล้ว เอาหมากลิ้นไหมจิ้มกับแก้วก็ แซ่บแล้วพี่น้อง
ตับเบิดก่อนลุงยากันเนาะ
พี่น้องเห็นตับบ่ โอ้ย
มีหดลาบเลยนะ
แซ่บแซ่บ อันนี้ก็การลาบวันนี้ครับสิลาบพี่น้อง
ไอ้ต่อมอยู่ไสวะ
โทรหามตัว
ส่วนเพิ่นไปใส่บ่วงบ่ ไปบ่
นี่ไงหด
ไปจ้ะ ไปเบิดได้กูล่ะ
เอ้ยกิน ผู้ใดกินใส่อ่อนครับพี่น้องนี่ครับใส่อ่อน จัดเลย
ผู้หลงแสงมีหนูอยู่มันบ่ มุงแสงพันได้ไปเถอะ นายกี่มีอยู่
มาละอีสานพี่น้อง นี่แหละครับเคลื่อนมาละอีสาน อุ้ยพี่น้อง พักคนนะครับ
ใน เอาไปพุ่น
อันนี้ลาบครับลาบก้อยครับลาบก้อยพี่น้อง เอ้ยคักขนาด กับผักครับพี่น้อง
อ๋อแต่งมากินบ่ ลองเอาน้ำกินกันดูค่ะน้ำมัน
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เด้อครับพี่น้องเด้อหันมักชื่นชอบคลิปตระกูลกอพอเพียง ในการกินหาอยากหากิน กินข้าวแลงซุ่มกันกินข้าวเที่ยงซุ่มกันพี่น้องอย่าลืมเป็นเด็ดขาดครับขอบคุณครับ